อ่ะก็สวัสดีครับวันนี้นะฮะอยู่กับผม Plern Zone นะฮะอยู่กันในเกมอ่าโปเกมอน PVP กันนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปส่องโปเกมอน top เซิร์ฟกันหน่อยนะครับของเซิร์ฟผมนะที่ผมเล่นอยู่นะฮะก็อย่ารู้กันว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ meta เนี่ยมันอยู่ที่ตัวไหนบ้างนะฮะมันเหมือนใน tier list ที่ผมทำไว้เมื่อเดือนที่แล้วหรือเปล่าผมทำ tier list ไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับไปดูกันได้นะฮะอันนั้นเป็น tier list ที่ผมทำไปตอนเดือนเจ็ดนะฮะอ่ะปัจจุบันเดือนแปดและสิงหาคมเนี่ยไปดู tier list กันดีกว่าไปดูทีม meta กันนิดนึงว่าทีมที่เขาเล่นกันเนี่ยพวก top เซิร์ฟเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างนะครับมันตรงกับ tier ที่ผมทำไว้หรือเปล่านะครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ ติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับผ่าน แฟนเพจของ Pokemon PVP นะครับผมอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็ ผมจะพาไปส่องตรง arena ข้ามเซิร์ฟนะครับ นี่ arena ข้ามเซิร์ฟผมไม่เล่นเลยนะเดี๋ยวว่าต้องเล่นแล้วล่ะนะครับ แต่ไปดูของ โอ้นี่ติดยาวๆมาถึงประมาณสามสิบได้เลยนะอ่ะ เดี๋ยวขอดูอันดับหนึ่งก่อนแล้วกัน นี่อันดับหนึ่งนี่ครับก็ ตรงอันดับหนึ่งเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้เลยนะว่าทุกคนดูดีๆนะทุกคนดูให้ดีนะครับมันจะมีเขียนไว้เลยว่าหน้ากับหลังนะครับเห็นปะหน้ากับหลังอันแรกไอช่องแรกคือหลังนะครับมันจะมีสองทีมนะทีมหนึ่งกับทีมสองเราดูทีมไหนก็ได้นะครับแต่ว่าหลักๆเลยนะผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยหลักๆคือการจัดตำแหน่งนะฮะ จัดตำแหน่งโปเกมอนมันจะมันเหมือนกันหมดเลยนะฮะแต่ว่าการจัดตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับอ่ะเรามาดูของ top เซิร์ฟของผมดีกว่านะครับคนนี้นะ ก็เป็นระดับอันดับหนึ่งเลยเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ ก็ทีมหนึ่งเนี่ยแนวหลังเนี่ยเขาเป็นซีการ์ดนะครับ แล้วก็ เป็น ตัวไหนเดียนซี่ป่ะเนี่ยแล้วก็เป็นเซอร์ไนอาร์สนะฮะตัวหลังสามตัวแล้วดูตัวหน้าเขานะครับตัวหน้าเขาเป็นแบล็กนะฮะแล้วก็ มิไรดอนนะฮะแล้วก็ตัวพิกาชูแชมเปี้ยนอ่าแน่นอนครับไอตัวหกตัวเนี้ยนะครับมันคือตัว meta เกือบหมดเลยแต่ว่ามันมีหลุด meta มาสองตัวที่ ตอนผมทำ tier list แล้วมันไม่ได้อยู่ tier S นั่นก็คือมิไรดอนกับตัวซีการ์ดนะครับแล้วก็ตัวพิกาชูแชมเปี้ยนพิกาชูแชมเปี้ยนแน่นอนมันเป็นตัวแท้งที่ที่ดีตัวหนึ่งแหละนะครับเป็นตัว tank skill นะครับก็ถ้าใส่อาวุธสุดยอดของมันเนี่ยมันก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวแหละแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ของผมเลยก็คือมิไรดอนครับอ่าคือผมไม่ได้เข้ามาดูนานมากนะครับ คือก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มิไรดอนเนี่ยแม่ง meta หรอหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามิไรดอนมันมีอาวุธเทพหรือเปล่านะครับอ่าส่วนทีมสองเขาเนี่ยด้านหลังจะมีเรคอซ่านะครับ มี มิวทูวายมีออริจิน ด้านหน้านี่ตัวไหนผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ะ มีไคโอก้ามีกลาดอนนะครับ ทีมสองเนี่ยเขาจะคล้ายๆของผมนะ แต่ว่าทีมแรกเนี่ยผมจะไม่มีมิไรดอนนะ อ่ะก็ลองประกอบการตัดสินใจดูได้นะครับ ก็ถือว่าเก่งเลยล่ะ เขาได้ buff ด้วยนะฮะ ไอทีมหนึ่งก็จะมี buff สามสีเลยนะ เดี๋ยวดูอันดับสองเลย เนี่ยดูดิ อันดับสองนี่ก็จะเป็นนะทีมหนึ่งนะครับ ทีมหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้มิไรดอนยืนหลังนะ แล้วก็เซเลบี แบล็กนะฮะ กวางเดือนหน้าซีการ์ด แล้วก็ตัวพิกาชูแชมเปี้ยนนะฮะ อ่ะ เห็นไหมสังเกตไหมครับว่าพิกาชูแชมเปี้ยนมาอีกแล้ว มิไรดอนกับพิกาชูแชมเปี้ยน แล้วก็ซีการ์ดนี่มาอีกแล้ว คือแบ็กเซเลบี แล้วก็กวางเนี่ยมันมีอยู่แล้ว มันเป็นตัว meta อยู่แล้ว มันต้องมีอยู่ในทีมอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่อย่างที่ผมบอกแหละ ก็ผ่านไปหนึ่งเดือนเนาะ แปลกหูแปลกตามาก็คือมิไรดอน ซีการ์ด แล้วก็ ตัวพิกาชูเนาะ ส่วนทีมสองเนี่ยเขาจะเป็นเลคอซ่ายืนหลังนะ แล้วก็มีมิวนะครับ Origin กับ มิว ทู เอ็กซ์ อ่า X มาแล้ว มิว ทู เอ็กซ์ เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่า มิว ทู เอ็กซ์ มันตัวบางนิดนึง แถวหน้าเนี่ยจะเป็นเดนซี่นะครับ แล้วก็มีตัว ตัวซันนะ แล้วก็โซกาเลโอนะครับ เป็น skin แล้วก็มีไคโอกานะครับ ตัวนี้ก็ อ่า ก็ตัวติด meta เหมือนกัน เดี๋ยวขอดูอันดับสามหน่อย เห็นไหมครับ อันดับสามก็จะเป็นแถวหลังเนี่ย โอ้ บิทินี่มาว่ะนะครับ ก็จะเป็นกวางนะสังเกตไหมครับว่ากวางกับแบ็คเนี่ยจะมานะ กวางแบ็คซีการ์ดนี่มามาแรงมากนะครับ มีกวาง มีแบ็คคิวเลมแล้วก็มีซีการ์ด ซีการ์ดกับแบล็คคิวเลมเนี่ยมันจะเป็นแทงคู่นะ แล้วก็ กวางเนี่ยจะเป็นตัวแชร์ damage นะครับ แล้วก็มีไคโอกาเข้ามา โอ้ตัวนี้เขาใช้เป็น Shiny Mega บัตกิลัสนะ แล้วก็วิทินี่ทีมสองเขาเนี่ยนะครับ โอ้จะเป็นตัวเดียก้าออริจินนะ แล้วก็มีเซอร์ไนท์นะครับ มีโซกาเลโอแถวหน้าเนี่ยจะมี เลคอซ่าเดนซี่แล้วก็เมทากรอสนะ อันนี้ถือว่าปกตินะ ไม่เท่าไหร่นะครับผม ไปดูอันดับสี่บ้างครับ อันดับสี่คนที่ผมเจอบ่อยนะพิกซี่เนี่ยนะฮะ อ่ะทีมหนึ่งครับ ทีมหนึ่งนี่เขาใช้เป็น ตัวแบล็กนะ ตัวแบล็กนะครับ ตัวเรคคอซ่านะฮะ กวางมิวทูไวเดนซี่เหมือนผมเป๊ะเลยนะครับ เหมือนผมเป๊ะเลยทีมนี้นะฮะ ไอตัวแดงๆเนี่ยนะครับ มันคือตัว ตัวซันใช่ไหม เอส เอส เนาะ ตัวเนคอสมาร่างซันนะตัวนี้ อ่ะโอเค ตัวนี้ก็น่าสนใจ ตัวนี้มันต้องใช้ coin ถึงหกแสนนะ ถึงจะได้ตัวนี้มา เออ น่าสนใจเอามาเล่นตรงเนี้ย เหมือนทีมผมเป๊ะเลยนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวดูอันดับห้าสักหน่อยนะครับ อันดับห้าเนี่ยเห็นปะก็จะคล้ายๆกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแถวหน้าเนี่ยจะเป็น Black นะครับ เป็นเดนซี่ เป็นไคโอก้านะครับ แถวหลังก็จะเป็นตัวซันนะ ตัวกวาง แล้วก็ตัวซิลบีนะครับ ทีมสองจะเป็นมิวไวเรคคอซ่านะครับ มิไรดอน พิกาชู ซีการ์ด แล้วก็มูเกนไดนานะครับ เท่าที่มองก็จะประมาณหนึ่งนะครับ คล้ายๆกันหมดเลยนะครับปะคล้ายๆกัน นะครับผม อันดับเจ็ดด้วยนะฮะ นี่ไล่มาอันดับเจ็ดเป็นต้นไปก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละนะครับ เริ่มหลุดเริ่มหลุดเป็นหลุดทีมแล้ว คือเท่าที่ผมมองนะครับ meta ที่ใช้หลักๆเลยนะครับ ที่ผมเห็นเลยนะตอนเนี้ย ที่ใช้กันแบบทุกทีมนะ จะมี อ่า มีกวางแน่ๆหนึ่งตัวนะครับ มีกวาง มีพิกาชู มีซีการ์ดนะครับ ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะ มีเดนซี่นะครับสี่ตัว มีแบล็กเป็นตัวที่ห้า ส่วนตัวที่หกเนี่ยผมเห็นมีมีต่างหลายทีมนะฮะ ส่วนใหญ่นะครับห้าตัวที่ผมเห็นนะครับ เอาแบบ สรุปโดยรวมแล้วกันแบบ เอาแบบค่าเฉลี่ยแล้วกัน ก็จะมี มีแบล็กนะครับ มีพิกาชู มีซีการ์ดนะครับ ยืนหน้านะครับ แถวหลังเนี่ยเท่าที่ผมเห็นจะมีกวางเดนซี่นะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ อย่างตัวนี้เขาใช้เป็นมิไรดอนนะครับ บางทีมก็ใช้เป็นเรคอซ่านะครับ บางทีมก็ใช้เป็นมิวทูไว บางทีมก็ใช้เป็นตัวเนคอสมาล่างซันนะครับ บางคนก็ใช้เป็นไคโอกาหลักๆที่ผมเห็นจะมีประมาณนี้นะ เซิร์ฟของผมนะที่ที่ที่ดูมา แต่ที่แน่เลยห้าตัวที่เห็นเลยมีแน่ๆเลยก็มี อ่ะสรุปเลยกันห้าตัวก็มีมีแบล็กนะฮะ มีพิกาชูแชมเปี้ยนนะครับ มีซีการ์ดนะที่ผมเล่นนะ มีกวาง มีเดนซี่ ส่วนตัวที่หกเนี่ย มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับ ก็ดึงตัว ดี พี เอส มาสักตัวหนึ่ง ถ้าเป็นผมนะ ผมจะใส่ ดี พี เอส สักตัวหนึ่ง เพราะว่า อ่าพิกาชูก็แทงแล้วครับ tank skill ซีการ์ดก็แทงแล้วครับ เดนซี่ก็แล้ว อ่า ตัวเซเนอาร์ตก็แชร์ damage แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกตัวหนึ่งติด ดี พี เอส สักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะเป็นมิวทูไวนะครับ หรือจะเป็นเลคอซ่านะครับ หรือจะใส่ตัว ไอเนคอสมาร่างซันก็ได้ ตัวใหม่ตัวเท่แต่ว่าแม่งก็หายากนะครับ ต้องใช้ coin ตั้งหกแสนนะครับ ถ้าเกิดเอื้อมไม่ถึงก็ใช้แค่เป็นมิวทูไวกับตัวเรคอซ่าก็ได้นะ ประมาณนี้ ก็จะคล้ายๆกับตัวที่ผมเล่นอยู่แหละนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมันยังไม่มี ตัวที่ไอ้นี่กว่านี้นะครับเนาะอย่างตัวละคร Black ผมก็ยังไม่ได้ทำ skin แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าต้องรอกิจกรรมมันไม่มีกิจกรรมมาแล้ว ก็เล่นทีมนี้ประมาณนี้ได้สองจุดแหละสองตัว
จริงๆมันส่องก็ได้
arena ก็ได้แต่ arena จะเห็นแค่ทีมเดียวเนี่ยจะไม่มันจะคล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก อย่างดูอย่างอันดับหนึ่งของผมเนี่ยเห็นไหมเขาก็ใช้ Black ใช้เนคอสมาซันไคโอกาเซเลบีเห็นปะเออ ตัว มิวทูไวเลคอซ่าเขาไม่ได้ใช้เห็นปะก็มีเนี่ยหลักๆที่ผมอย่างที่ผมบอกก็มีแบ็ก มีเซเลบีมีกวาง มีเดนซี่นะครับมีไคโอกากับซันเข้ามานะครับประมาณนี้อ่ะก็ลองมาส่องดูได้นะครับ แต่ที่แน่ๆก็เซอร์ไพรส์ผมหน่อยก็นี่แหละพิกาชูแชมเปี้ยนนะที่เห็นนะ กับตัว อ่า อะไรพิกาชูแชมเปี้ยนกับตัว ซีการ์ดนะที่เห็นเข้ามานะครับ ปกตินี่ผมไม่ผมไม่ได้ใช้นะ ช่วงหลัง แต่ว่าเออถ้าเกิดกลับมาใช้ใหม่ก็เดี๋ยวจะลองปั้นมาลองเล่นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้อันนี้ก็คือคลิปสองแล้วกันสองพวก top arena นะครับข้ามเซิร์ฟกันดูว่าเขาใช้ทีม meta ประมาณไหนกันบ้างนะก็ประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็จริงๆมันก็มีดึงอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวที่มันต้อง fix อยู่แล้วแหละ ที่เหลือก็อิสระนะ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับก็จัดตัวเหมือนก็จริงนะแต่อัพด้านในเก่งไม่เก่งเอาอีกอย่างหนึ่งนะครับ